เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือ สวนท นำโดยดร.อำนาจ หมัดสดายประธาน สวนท จัดพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณในโครงการปณิธานความดีเพื่อแผ่นดินพ่อ และในโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สืบสานสู่ประชาคมอาเซียน มอบรางวัลทูตวัฒนธรรมต้นแบบสังคมบุคคลแห่งชาติ และรางวัลอัครบุคคลแห่งชาตินะคะพรหมนาคา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ให้กับผู้ที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญหรือการปฏิบัติตนในหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยยึดหลักในวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมและประเทศชาติ ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง โดยได้รับเกียรติจากพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลนะคะ เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าวและผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ เข้ารับรางวัลอัครบุคคลแห่งชาติพรหมนาคา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ในสาขาด้านโหราศาสตร์ดีเด่นนะคะ คือคุณณัฏฐพัชรเปิดโลกทิพย์ สักลายมือเศรษฐีองครักษ์นครนายก และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ สักลายมือเศรษฐีองครักษ์นครนายกได้เลยนะคะ